ช่วงนี้นะคะฝนตกบ่อยค่ะทำให้เกิดโรคเชื้อรานะคะ ไปเหลืองๆแล้วนะคะ ยับยั้งเชื้อราไว้เลยนะคะกันแมลงวันทองพริกใบไหม้ขอบใบไหม้นะคะ ฉีดพ่นเลย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมมาดูแลบำรุงต้นไม้ด้วยวิธีง่ายๆ พร้อมกับวิธีป้องกันโรคพืชนะ ไม่ว่าจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่า ใบหยิกใบงอ โรคใบเหลืองนะคะ มาใช้วิธีนี้แม่จิ๋มใช้อะไรนะคะ ใช้ปูนขาวนั่นเองค่ะไดโนไมต์นะคะทำจากเปลือกหอยค่ะ เผาไฟบดให้ละเอียดเลย เขามีประโยชน์นะคะ ทั้งบำรุงดินทำให้พืชโตเร็ว ป้องกันโรคพืช โรคเชื้อราต่างๆ แต่ใช้อย่างไรให้ถูกวิธีต้นไม้ได้รับประโยชน์สูงสุด ได้ผลดี ไปดูกันเลยจ้า ปูนขาวไดโนไมต์คืออะไรคะแม่จิ๋มนะคะ ปูนขาวเขาทำจากเปลือกหอยนะคะนำไปเผาไฟด้วยไฟแรงสูงมากๆนะคะ แล้วก็นำไปบดให้ละเอียดก็จะเป็นผงขาวๆแบบนี้นะคะ มันก็ไม่ได้ขาวจั๊วนะ มันจะออกสีแบบเทาๆนิดนึงนะคะ เขาก็จะมีแคลเซียมสูงมาก ช่วยบำรุงดินปรับสภาพดินนะคะทำให้ดินร่วนซุยค่ะ เพิ่มธาตุสารอาหารให้กับดิน เพราะว่าเขาจะมีแคลเซียมสูง พืชก็จะโตเร็วแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคนั่นเอง แล้วช่วยป้องกันกำจัดโรคเชื้อรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางดินหรือว่าทางใบ โรคพืชมีอะไรบ้างนะคะ คือโรคเชื้อรานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบเหลือง ใบไหม้ โรครากเน่าโคนเน่า ป้องกันแล้วก็ยับยั้งเชื้อโรคได้ค่ะ วิธีการใช้ถ้าเราใช้ถูกวิธีก็เป็นประโยชน์ แต่ถ้าใช้ผิดวิธีนะคะ ดินเขาก็จะเสียดินจะแน่นจะแข็งไปเลยนะคะ มาดูขั้นตอนแรกนะคะ เราสามารถใช้ได้2วิธีนะ จะใช้เป็นแบบ ผงใช้ยังไงไปดูกันเลยจ้า วิธีการใช้ก็ง่ายมาก ถ้ากระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ใช้สักประมาณ ครึ่งปลายช้อนนะคะ ถ้ากระถางใหญ่ๆต้นใหญ่ๆเนาะ ก็สัก1ช้อนนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ โรยเลยค่ะ ป้องกันหอยทากได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูต้นไม้ ปรับปรุงดินทำให้ดินดีค่ะ ที่สำคัญเนาะช่วยป้องกันแล้วก็ยับยั้งโรคเชื้อราใบจุดใบด่าง โรครากเน่าโคนเน่านะคะ วิธีโรยลักษณะแบบนี้ป้องกันศัตรูพืชได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอยทากหรือว่ามดที่มารบกวนต้นไม้ของเราค่ะ โรยรอบๆกระถางเลยนะคะ สัปดาห์ละ1ครั้งหรือทุกๆ15วันค่ะ คุณผู้ชมจะโรยลักษณะแบบนี้หรือว่าจะใช้ดินกลบเลยก็ได้นะคะ เป็นวิธีการดูแลต้นไม้ง่ายๆ รากเขาจะแข็งแรง ดินก็จะร่วนซุย เวลาเรารดน้ำลงไปเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยอีกทีนึงค่ะ มาดูอีกหนึ่งวิธีค่ะ เตรียมภาชนะเลย ตามด้วยปูนขาวนะคะ ประมาณ1ช้อนนะคะ 1ช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำ 500 ml คนปูนขาวนะคะ ให้ละลายเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ ตั้งทิ้งไว้รอให้ตกตะกอน1วัน หรือว่า1คืนค่ะ แล้วก็กรองเฉพาะน้ำใสๆนะคะ มาใช้ได้นะคะ หลังจากตั้งทิ้งไว้นะคะ น้ำเขาก็จะเริ่มใสขึ้นนะคะ แยกเป็น2ส่วนแบบนี้ค่ะ ตกตะกอนแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมก็นำไปผสมกับน้ำนะคะ 2 ลิตรค่ะ ใส่กระบอกฉีดไปฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ฝนตกบ่อยค่ะ ทำให้เกิดโรคเชื้อรานะคะ ใบกะเพราแม่จิ๋มเริ่มที่จะมีเหลืองๆแล้วนะคะ นิดหน่อยค่ะ เราก็ฉีดพ่นป้องกันไว้ก่อน แล้วก็ยับยั้งเชื้อราไว้เลยนะคะ สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งค่ะ พริกค่ะนะคะกำลังเป็นเขียวๆหนุ่มๆ อย่างเงี้ยฉีดพ่นเลยนะคะ ป้องกันแมลงวันทองพริกค่ะ ที่มาไข่นะ เดี๋ยวเจาะเข้าไปในผลพริกของเรานะคะ ก็จะทำให้เกิดผลเน่านั่นเองค่ะ ไม้ประดับนะคะ บอนสีนะคะ ช่วงนี้ของใครปลายใบไหม้ขอบใบไหม้นะคะ ฉีดพ่นเลยบำรุงทำให้แข็งแรงนะคะ ถ้าฉีดพ่นนี่ก็จะเป็นช่วงเช้านะคะพ่นช่วงเช้าจะดีมากเลยค่ะ เราจะได้มีต้นไม้สวยๆนะคะ ไม่เกิดโรคต้นแข็งแรงค่ะ ช่วงนี้ทำบ่อยๆนะคะ ต้นไม้จะได้ไม่เกิดโรคค่ะ เพียง1ช้อนนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้ต้นไม้สวยๆไม่เกิดโรคค่ะ ใช้บ่อยๆสม่ำเสมอนะคะ แล้วเราก็จะได้มีพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับ ที่เจริญเติบโตสวยงามไม่เกิดโรคค่ะ
การบำรุงดูแลต้นไม้ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ใช้แค่อย่างเดียวต้นไม้ก็สวยงามแล้วนะคะ แม่จิ๋มบอกว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ และก่อนจากกันอย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ